สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกม Eversoul ในราคาถูกอยู่นะครับ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ จอห์นชาวไร่นะครับผมสะดวกรวดเร็วเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ และร้านนี้นะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ มีทุกแพ็คให้เติมเลยนะครับ ซึ่งทุกแพ็คเนี่ยราคาถูกมากๆเลยนะ ใครที่สนใจจะเติมเกม Eversoul นะครับ ลิงก์ร้านจอห์นชาวไร่อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ ที่จะเติมเกม Eversoul อย่าลืมนึกถึงร้านจอห์นชาวไร่นะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Eversoul นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ดีอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ เปิดตัวมาได้ประมาณเกือบ สอง อาทิตย์แล้วเนาะส่วนตัวเนี่ยชื่นชอบเกมนี้มากๆเลยนะครับ แล้วก็อยากให้ทีมงานเนี่ยทำภาษาไทยขึ้นมาด้วยนะ คือแบบอยากจะอ่านเนื้อเรื่องอะอะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิดมีภาษาไทยขึ้นมานะครับ เชื่อได้ว่าน่าจะมีคนโหลดเกมเนี่ยมาเล่นเยอะแน่นอนครับ และตอนนี้ยอดดาวน์โหลดของเกมนี้นะฮะมากกว่า หนึ่ง ล้านคนแล้วนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าฮะ ได้ข่าวว่าเกมเนี้ยวันที่ สิบเก้าอ่ะ มันจะปรับสมดุลให้กับตัวละครนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่ามีตัวละครไหนบ้างนะครับ ที่ได้รับการปรับ แล้วแต่ละตัวเนี่ยปรับแล้วมันเก่งขึ้นหรือกากลงนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะตัวแรกเลยก็จะเป็นฟลินนะครับ มีการปรับของ skill หลักนะครับ การโจมตีแบบปกติของฟลินนั้นนะครับ จะทำความเสียหายเพิ่มขึ้นให้กับศัตรูที่อยู่ในระยะ สองจุดห้า เมตร เป็นเวลา สิบ วินาที ความเร็วเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที ตรงนี้ได้มีการปรับนะครับ จาก สิบ วิเนี่ยเป็น สิบสอง วินาทีนะครับ และเมื่อเราถึงเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ skill นี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ เพิ่มความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงเดิมเนาะ และมีภูมิคุ้มกันที่จะสามารถป้องกันสถานะต่างๆ ระหว่างการใช้ skill นี้ด้วยนะ แล้วก็เปลี่ยน skill passive ครับ การโจมตีแบบปกติของฟินนะครับจะช้าลง แต่จะทำ damage อยู่ที่จาก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หากไม่มีเพื่อนเราหรือศัตรูในระยะ สาม เมตร หรือรอบๆตัวของฟินเองนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือการโจมตีแบบปกติของฟินน่ะมันจะช้าแต่การฟื้นฟู mana จะสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย skill เนี่ยมันจะไม่ได้ mana เนาะแต่จะได้รับการปรับแล้วนะครับ เป็นโจมตีแล้วก็ได้รับ mana ด้วย ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะ เมื่อเราถึงเลเวล หกสิบเอ็ด นะครับ การโจมตีแบบปกติจะทำ damage จากเดิม หนึ่งร้อยสิบห้า เหลือ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนการเพิ่มพลังโจมตีตรงนี้ก็ยังคงเดิมเนาะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมาก็จะเป็นซูนี่นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงของ skill หลัก เมื่อเราเลเวล แปดสิบเอ็ด นะครับ damage จาก สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มเอฟเฟกต์ที่ลดพลังโจมตีของศัตรูลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบสอง วินาที ซึ่งจากเดิมเนี่ยการใช้เอฟเฟกต์ลดพลังโจมตีของศัตรูเราจะต้องเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวพอปรับปุ๊บเพียงแค่เลเวล แปดสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะลดพลังโจมตีของศัตรูลงได้แล้วนะครับ skill ย่อยหมุนโล่เข้าหาศัตรูที่ใกล้ที่สุดนะครับ โดยทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังป้องกัน และทำให้ศัตรูล้มลง พร้อมทั้งสร้างเกราะป้องกันความเสียหายเท่ากับจาก สิบห หกเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดของซูนี่นะครับเป็นระยะเวลา สิบสอง วินาที เมื่อถึงเลเวล ยี่สิบเอ็ด นะครับความเสียหายจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโล่เนี่ยจะมีความหนาจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเพิ่มเอฟเฟกต์ของค่าพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบสอง วินาทีไอ้ตรงเอฟเฟกต์เพิ่มพลังป้องกันตรงนี้นะครับมันจะเปลี่ยนเป็นเพิ่มพลังป้องกันพร้อมทั้งเพิ่มพลังป้องกันกายภาพพลังป้องกันเวทได้อีกนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับความเสียหายเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และโล่จะมีความหนาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสรุปก็คือโล่เนี่ยหนาขึ้นจากที่เพิ่มแค่พลังป้องกันก็จะเป็นเพิ่มพลังป้องกันป้องกันกายภาพป้องกันเวทได้อีกนะฮะตัวต่อมาซีฮามีการปรับเปลี่ยน skill passive นะครับเมื่อไมก้าอยู่ในสนามรบซีฮาจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันตรงนี้เปลี่ยนเป็นซีฮาเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันกายภาพพลังป้องกันเวทได้ด้วยนะครับเพิ่มขึ้นทั้งหมด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลเวล หกสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับจากที่เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันเวทป้องกันกายภาพเพิ่มเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเลเวลเนาะเรียกได้ว่าน่าจะหนาขึ้นเลยอะครับจากที่เพิ่มแค่พลังป้องกันอะมันจะเป็นป้องกันกายภาพด้วยป้องกันเวทได้อีกต่างหากนะฮะไมก้ามีการปรับเปลี่ยนของ skill passive นะครับเหมือนกันกับซีฮาเลยนะครับจากที่เพิ่มพลังโจมตีกับพลังป้องกันเนี่ยมันจะกลายเป็นเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มพลังป้องกันกายภาพพลังป้องกันเวทได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเก่งทั้งคู่เลยนะครับคลาร่ามีการปรับเปลี่ยนของ skill ย่อยนะครับฟาดศัตรูตัวที่ใกล้ที่สุดด้วยคราดสร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังโจมตีพร้อมกับ stun และผลักศัตรูให้ถอยหลังไปนะครับเป็นระยะเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีซึ่งการปรับเนี่ยมันจะ stun อย่างเดียวแล้วนะครับไม่สามารถที่จะผลักศัตรูถอยหลังออกไปได้แล้วนะส่วนตัวคิดว่า skill นี้เนี่ยน่าจะเป็นอย่างเดิมอ่ะดีแล้วนะครับมันจะได้ stun ด้วยแล้วก็ผลักศัตรูถอยหลังไป skill ของพวกวิเวียนเมมฟิโตอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้โดนศัตรูได้มากขึ้นนะครับลินซี่มีการปรับเปลี่ยนของ skill หลักนะครับเลเวล แปดสิบเอ็ด สร้างความเสียหายจาก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามี buff dash อยู่เนี่ยก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมเข้าไปอีกเนาะจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ยังคงเดิมเนาะแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้แล้วนะครับเป็นระยะเวลา สอง วินาทีซึ่งจากเดิมเนี่ยเราจะ stun ศัตรูได้อะเราต้องเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก่อนนะครับแต่เดี๋ยวพออัปเดตปุ๊บเพียงแค่เลเวล แปดสิบเอ็ด ก็สามารถที่จะ stun ศัตรูได้แล้วนะครับเรนี่ตัวนี้ถือว่าปรับเปลี่ยนหลายอย่างมากๆเลยนะครับพูดสั้นๆคือน่าใช้มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะมีการปรับเปลี่ยนของ skill หลักเลเวล แปดสิบเอ็ด นะครับความเสียหายจาก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ และสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ห หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun เป็นเวลา สี่ วินาที หาก buff Gear Up เนี่ยทำงานอยู่นะครับซึ่งเอฟเฟกต์ทำให้ศัตรูติด stun เนี่ยที่จริงแล้วอ่ะมันจะทำได้ก็ต่อเมื่อเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แต่ปรับเปลี่ยนเป็นแค่เลเวลแปดสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับสามารถที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้แล้วนะจาก สาม วินาทีเป็น สี่ วินาทีนะครับเรียกได้ว่าโหดขึ้นมากๆเลยนะ skill ย่อยก็มีการปรับเปลี่ยนครับระเบิดทรงกลมสร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังโจมตีในระยะ ห้า เมตรโจมตีรูปแบบพื้นที่ทรงกลวยนะครับ สี่สิบห้า องศาต่อศัตรูที่อยู่ตรงหน้าและลด mana ศัตรูนะครับจาก แปดร้อย หน่วยเป็น หนึ่งพันสองร้อย หน่วย นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ skill passive ก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยนะ ถ้าเลนี่มี buff เพิ่มความเร็วนะครับพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และการหลบหลีกเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเก้า หน่วยเป็น สามสิบสอง หน่วยเลเวล หกสิบเอ็ด พลังโจมตีจาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการหลบหลีก สามสิบสอง หน่วยเป็น สามสิบห้า หน่วยส่วนเลเวล หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ พลังโจมตีจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และการหลบหลีกจาก สามสิบห้า หน่วยเป็น สามสิบแปด หน่วยนะครับ เรียกได้ว่าเลนี่เนี่ยค่อนข้างโดนใจฉันมากๆเลยนะ มีการปรับเปลี่ยน skill ที่ดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill หลัก skill ย่อย แล้วก็ skill passive โดดเด่นมากๆนะฮะ อิลูซ่ามีการปรับเปลี่ยนของ skill ultimate นะฮะ ระดมยิงด้วยวัชระนะครับ สร้าง damage จาก สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ นอกนั้นก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ คือสร้างความเสียหายช็อต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบสอง วินาที เลเวล หนึ่งร้อยหนึ่ง ครับ ความเสียหายเนี่ยจาก สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลเวล สองร้อยหนึ่ง damage จาก สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ skill หลักครับพ่นจักระจากวัชระนะครับ สร้าง damage อยู่ที่จาก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เลเวล แปดสิบเอ็ด damage จาก สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด damage จาก สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็ยังคงเดิมนะครับ และ skill passive ครับ ฟื้นฟู mana ให้กับตัวเองนะครับ จาก ห้าร้อย หน่วยเป็น หนึ่งพัน หน่วย เลเวล หกสิบเอ็ด การฟื้นฟู mana จาก หกร้อย หน่วยเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หน่วย เลเวล หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ฟื้นฟู mana จาก เจ็ดร้อย หน่วยเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หน่วย เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ หลายคนอ่ะฉันเชื่อว่าตัวเนี้ยไม่ค่อยอยากจะเอามาใช้งานเท่าไหร่หรอก แต่เดี๋ยวพออัปเดตลองหยิบตัวนี้มาใช้งานดูก็แล้วกัน เผื่อนายจะชอบนะ การฟื้นฟู mana ได้เยอะด้วย damage ก็แรงขึ้นอีกต่างหากนะครับ และตัวสุดท้ายครับนีนี่ การโจมตีแบบปกติของนีนี่นะครับ จาก ห้า เมตร เป็น เจ็ด เมตร ก็คือโจมตีไกลขึ้นอะเนาะ และมีการปรับเปลี่ยนของ skill หลักด้วยนะครับ ส่ง Star Discus ขนาดใหญ่ออกไปโจมตีศัตรูนะครับ สร้างความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่กว้าง สองจุดห้า เมตร และยาวนะครับจาก หกจุดห้า เมตร เป็น สิบเอ็ด เมตรนะครับ เรียกได้ว่าโคตรจะยาวเลยนะ สิบเอ็ด เมตรเลยนะนาย นอกนั้นทุกอย่างก็ยังคงเดิมนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะ การโจมตีแบบปกติก็ไกลขึ้น skill นี้ก็ยาวขึ้นด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเกือบจะเท่าหนึ่งเลยนะ ก็ลองไปใช้งานดูก็แล้วกันเนาะ และนี่ก็คือ แปด ตัวละครที่จะได้รับการปรับเปลี่ยน skill ในวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ เรียกได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมี skill ที่ดีขึ้นโหดขึ้น แต่อย่าลืมนะ บอทก็เก่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนตัวคือชอบทุกตัวเลยนะครับ แต่คาร่าเนี่ยฉันคิดว่าอย่างเดิมเนี่ยมันดีอยู่แล้ว คือ stun แล้วก็ผลักศัตรูถอยหลังไปเรื่อยๆ มันจะทำให้ skill อย่างเช่นพวกวิเวียนกับเมฟิสโตเนี่ยโดนศัตรูได้มากขึ้นไงฮะ แต่การปรับเปลี่ยนอ่ะคือมัน stun อย่างเดียวและมันไม่สามารถที่จะผลักศัตรูกระเด็นออกไปด้านหลังได้อีกแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้พวก skill เมฟิสโตหรือวิเวียนเนี่ยมันอาจจะไม่โดนตัวข้างหลังก็เป็นได้นะ ฉันจึงคิดว่าคาร่าเนี่ยแบบใหม่มันยังไม่ค่อยโดนใจฉันเท่าไหร่ ใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับการปรับ skill ทั้ง แปด ตัวละครนี้นะฮะ สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ และชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เช่นกันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไป ละ